มากินข้าวพี่น้อง อันนี้เพื่อหยัง <laughs> เพื่อหยัง โอ้ย มา หมกปลา แม่นบ่ ใส่กะทินะพี่น้อง อันนี้แกงหอยเด้อ ซดน้ำก็ดู อุ้ย น้ำข้นขนาดเลย หอยขอนแก่นเขาว่าใหญ่ อุ้ย มันหอยสกล
หอยสกล
หอยสกลเขาว่าใหญ่ ซื้อมาจากสกล ไปดูหนังตำรวจแต่ง ถึกช่วงตลาดพอดีพี่น้อง อันนี้นี่เป็นปลา มันมีมันพร้อม แล้วมันมีกลิ่นกะทิ เขาเอิ้นหยังก็ หมกซื่อๆ นี่บ่
หมกปลา
รสชาติมันเหมือนหม้อแกงนะ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานประธานฮ่างให้ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อ จะคำ โอเค สบายดี